คือก่อนหน้านี้ทนายตั้มเนี่ย ก็โพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะโพสต์เป็นภาพเงินใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับ เกี่ยวข้องกับบุคคลระดับสูงอ่ะท่านผู้ชมนะคะตอนแรกเนี่ยเป็นภาพเงินก่อนในเพจแล้วคนก็ไปตามหากันเอาวันนี้เช้านี้ Facebook ทนายตั้มหายไปไหนแล้วนะคะสำหรับทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนแล้วพอเข้าไปดูนะอันนี้คือหมายถึงก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมนะหลังจากที่โพสต์เป็นภาพเงินน่ะใช่ไหมหลายคนคงเห็นอันนี้หน้าจอให้ดูภาพนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเน็ตท่านผู้ชมไม่ดีนะคะเมื่อกี้ให้ดูว่าแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเป็นกระแสว่าคนน่ะตามหาเพจทนายตั้มหายไปไหนนะคะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งจะโพสต์ว่าเตรียมแฉส่วยตัวท็อปอยู่แต่อันนี้ล่าสุดใช่ไหมทีมงานอันนี้ล่าสุดนะคะประมาณเกือบ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเหมือนเพจเขากลับมาแล้วนะคะแล้วก็มีคนดังหลายๆคนเลยเห็นไหมไปเมนน่าจะเป็นเพจทนายตั้มของแท้บออันนี้น่ะน่าจะของแท้แหละใช่ไหม นี่นะคะลองไปไล่กันดูนะเขาก็โพสต์ประมาณนี้อันนี้คือเขาโพสต์หลังจากที่เขาแถลงใช่ไหมแถลงเมื่อเช้านี้นะคะเนี่ยเขาก็บอกผมรู้สึกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลงแสงสีชื่อเสียงจนหลงลืมว่าผมเกิดมาจากการเป็นทนายประชาชนอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปดูอ่านดูในเพจกัน แล้วเขาก็ตามหากันนะคะว่าเพจของทนายตั้มหายไปไหนแล้วทนายตั้มก็ออกมาแถลงนะผู้ชมออกมาแถลงพร้อมกับเรียกว่ามาเป็นภาพ PowerPoint เป็นแบบว่าแผนผังหลายๆภาพนะคะเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดละเอียดแบบฉับๆเลยนะแล้วก็เรียกว่าต้องใช้คำว่า มีการกล่าวพาดพิงไปถึงบุคคลสำคัญแล้วกันนะ คือเป็นคำแถลงของทนายตั้มเองนะวันนี้ที่สำนักงานกฎหมายของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะหรือว่ารู้จักกันดีว่าทนายตั้ม เนี่ยแถลงข่าวเปิดโปงขบวนการส่วยที่เกี่ยวพันกับบิ๊กตำรวจโดยกล่าวว่าก่อนที่ออกมาแถลงข่าวแล้วก็เปิดเส้นทางเงินของบัญชีม้าที่มีการโยงไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในครั้งนี้ก็มีการปรึกษาครอบครัวแล้วพอรู้ถึงผลที่จะตามมาทนายตั้มบอกว่าตนเองน่ะยอมเจ็บเพื่อให้สังคมได้มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมยืนยันการออกมาครั้งนี้คือไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง และไม่มีคนว่าจ้างแต่อย่างใดและยืนยันว่าไม่ได้เป็นการช่วย รองผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะการออกมาเปิดเผยครั้งนี้อาจจะไม่คุ้มเขาบอกแต่สังคมคุ้มใช้คำได้ดีนะซึ่งรู้ว่าหลังจากนี้ก็จะโดนขุดโดนแฉรวมถึงโดนข้อหาแน่นอนเดี๋ยวให้ฟังบางช่วงบางตอนเสียงของทนายตั้มกันก่อนไหมค่อยมาไล่เรียงกันต่อค่ะ
ทุกคนสงสัยว่าตำรวจไปเก็บตังอะไรใช่ไหมครับก็คือผู้จัดที่เก็บค่าเช่าจากแม่ค้าที่เป็นเจ้าของตลาดนะครับเช่นตลาดนัดเลียบด่วนนะมันก็จะมีพวกสินค้าผิดลิขสิทธิ์ร้านบุหรี่ไฟฟ้าเครื่องหมายการค้าหรือว่าเป็นบุหรี่หนีภาษีขายปลีกนะครับ ตลาดเลียบด่วนเนี่ยมันก็มีพอมีเสร็จก็ต้องจัดการเคลียร์ให้กับทางตำรวจนะครับเป็นตั๋ว นะครับก็ เจ้าของตลาดเนี่ยก็จะจ่ายเป็นรายเดือนนะครับเดือนประมาณ 20,000 30,000 ขึ้นอยู่กับความสำคัญของตั๋วแต่ละบก.นะครับส่วนตลาดไทยไปเกี่ยวอะไรนะครับตลาดไทยก็เกี่ยวครับเพราะว่ามีตลาดนัดที่เป็นนัดมือสอง มีอะไหล่รถมือสองทุกอย่างที่เป็นมือสองทั้งขโมยมาหรือว่าถูกต้องปะปนกันไปอะครับพวกนี้ ถ้าเกิดเจ้าของตลาดนะครับจะเคลียร์ให้ทุกหน่วยที่มาดิวเนี่ยยอดมากหรือน้อยก็ เหมือนเดิมครับขึ้นอยู่กับความสำคัญของหน่วยนะครับที่เขาต้องจ่ายให้เนี่ยเพราะว่าอะไรเจ้าของตลาดต้องจ่ายให้ก็เพราะว่าให้คนขายที่มาเช่าพื้นที่เนี่ยหมดปัญหานะครับแล้วก็ อันที่13นะครับก็เป็นเรื่องของสถานประกอบที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานที่แอบเพิ่มแรงงานที่ไม่มีบัตรนะครับ14นี่ก็เป็นเรื่องของ14 15เนี่ยเป็นเรื่องของน้ำมันเถื่อนละนะครับ16เนี่ยก็เป็นเรื่องของโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอันที่17เนี่ยทุกคนอาจจะ ตลกหน่อยนะว่าเอ๊ะหัวหน้าแขกที่มาเอาแขกมาขายโรตีเนี่ยทำไมต้องจ่ายเงินตำรวจด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าแขกที่มาเดินขายถั่วนะครับขายโรตีเลยพวกเนี้ยจะมีหัวหน้าแขกเป็นคนดูแล นะครับหัวหน้าแขกเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับให้ลูกน้องเพียงแต่เก็บยอดรายวันนะครับแล้วก็รวบรวมเคลียร์ตำรวจแต่ละหน่วยไล่ตั้งแต่สน.เลยครับยันตำรวจส่วนกลางนะครับส่วนยอดที่เหลือเนี่ยก็หัวหน้าแขกก็จะได้รายได้ไปที่พวกนี้ถูกจับเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเงินค่าตั๋วเนี่ยก็เพราะว่าเป็นบุคคลต่างด้าวครับ เขาก็คือห้ามประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมว่าพี่ๆนักข่าวน่าจะพอทราบนะครับแล้วก็อันที่18คนขายยาเซ็กแล้วก็ มีเพศสัมพันธ์ไลฟ์สดเพื่อขายยาเซ็กอันนี้ มีสายข่าวผมเล่ามาตลกมากนะครับคือด้วยความเก่งของทีมแต่ละทีมนะเขาก็ไปเจาะข้อมูลจนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเพจใครเป็นเจ้าของสินค้าพอเจาะได้เสร็จก็ไปเรียกเงินเป็นค่าตั๋วมานะครับให้ไปจ่ายรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้มันถึงมีกันอยู่ เกลอนะครับและ ตำรวจคอมมานโดสอทปคม อย่าโมโหผมนะ อย่าโกรธผมไม่ได้นะครับ ถ้าจะโกรธนะครับต้องไปโกรธหัวหน้าหน่วย ที่ต้องไปโกรธหัวหน้าหน่วยเพราะอะไรเพราะว่าหัวหน้าหน่วยของพวกคุณน่ะ เขาเอาชื่อหน่วยคุณไปหากินเองอ่ะ จะมาโทษผมไม่ได้ นะครับอ่ะคุณลองดูสิอย่างหน่วยพิเศษอย่างหนุมานเนี่ย คุณเคยได้ยินไหมว่าหนุมานเนี่ยไปตีตั๋วเก็บตังใครอ่ะ มีไหม แต่มีแต่ตั๋วอะไรตั๋วคอมมานโด นะครับนะผมไม่ได้มาอวยพี่ก้อง เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอกันอยู่แล้วแต่พูดถึงตามหลักความเป็นจริงอ่ะคุณเคยได้ยินไหมหนุมานไปเรียกเก็บเงินคนอ่ะอันนั้นเขาตั้งหน่วยมาเพื่อทำงานเฉพาะกิจโดยเฉพาะก็คือทำงาน นะครับฉะนั้น พี่น้องตำรวจคอมมานโดอย่าโมโหผมนะครับไม่ต้องเอาคอมมานโดมาบุกบ้านผมคนที่ต้องโมโหคือคนที่เอาชื่อหน่วยไปทำมาหากิน นะครับแล้วคอมมานโดเนี่ยเมื่อก่อนทำงานอะไร นะ ทีนี้ หลักฐานมีขนาดนี้แล้วขึ้นภาพเส้นเงินค้างไปเลย เราจะทำยังไงกันต่ออ่ะ พี่สื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่ติดตามดูข่าวอยู่ขนาดนี้ผมรู้ว่าคงจะดูผมเป็นแสนคนแล้วแหละ นะครับ เราจะหวังพึ่งใครได้ ถ้าเกิดบอกผมมาสักคำเลยนะ ผมจะไปแจ้งความผบ.ตร.พรุ่งนี้เลยแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะไปแจ้งความใครอ่ะ จะไปแจ้งความตำรวจหน่วยงานไหนอ่ะ เอากดให้พี่หน่อย แล้วเดี๋ยวจะได้ไปทำข่าวกันต่อเพราะพี่จะได้ไปดำเนินคดีต่ออ่ะนี่ไง หลักฐานมีเป็นปึ้งขนาดนี้ นะครับ หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องเส้นเงินนะที่เตรียมจะไปยื่นเนี่ยมีขนาดนี้ถ้าไปทำต่อแล้วจับใครไม่ได้เนี่ยนะ ต้องไปชิงหมาเกิดแล้วผมพูดตรงๆนะครับโทรเลยก็แค่โทรหาเอาส่งไหมพี่ รับไหม เอาลองจรูญเกียรติดูไลฟ์สดอยู่นะครับ รับสายด้วย นะ เอามีใครขำมาเนี่ยในไลฟ์ เอาลองจรูญเกียรติสงสัย ฮัลโหล ท่านรองผมทนายตั้มนะ
แต่ตั้มว่า
ผมพอดีผมมีข้อมูลนะครับเรื่องเส้นเงินของผบ.ตร.
ครับ
นะท่านรองพอที่จะรับเรื่องและดำเนินการได้ไหม
ได้ครับ
ท่าน
ไปเอาไปที่ ผมมาทำจิตอาสาที่ชะอำ
ว่าผมรอลองกลับก็ได้ลองกลับวันไหน
นโยบายของเราก็คือไปยื่นได้ที่หน้าบกหน้ากองบัญชาการเลยจะมีที่รับรอง
ผมเห็นรองเต่าเนี่ย ใครไปก็รับทุกเรื่องเลยไอ้ทนายโอ๊ตยโสธรอะไรไปยังรับเลย
อ๋อได้มาได้มาได้
แล้วทำไมทีผมนี่จะต้องไปให้ไปยื่นเรื่องด้วยไม่เข้าใจเลย
ก็วันนี้อยู่ต่างจังหวัด
ไม่วันนี้ผมยังไม่ไปผมรอ
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้
โอเค อ้าวนัดต่อหน้านักข่าวนะพอดีผมอยู่กับนักข่าวพรุ่งนี้กี่โมงดีครับขอเป็นช่วงเช้าได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ต้องพฤหัส
เอาได้พฤหัส
ประมาณ
10 โมงเช้า
11 โมง
เอาโอเค11 โมงเช้า เจอกันนัดหมายกันผมจะเอาข้อมูลไปให้ขอบคุณมากครับท่านรอง โดยปกติ
โอ้ก็เรียกว่าสะเทือนอยู่นะคะสำหรับทนายตั้มก็ โหนะคือเขาเปิดโฟนของ ทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะคะหรือว่ารองเต่าเลยนะไม่รู้ว่ารองเต่ารู้ตัวไหมตอนนั้นก็เปิดลำโพงให้นักข่าวฟังอยู่ด้วยแล้วก็นี่ ไมค์เมยวางกันอยู่แบบนี้แล้วอย่างที่ทนายตั้มบอกไปเนี่ยโอ้หลักฐานขนาดนี้จะเอาผิดใครไม่ได้ก็ จุดๆๆแล้วอะท่านผู้ชมคงได้ฟังมาพร้อมกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็เอาแผนผังหลักฐานต่างๆเนี่ยขึ้นบนหน้าจอให้นักข่าวได้ดูด้วยนะนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสลิปโอนเงินอะไรต่างๆนะอย่างเช่น เขาใส่ชื่อมาด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าเอาอย่างนี้คืออันนี้มันเป็นฝั่งของทนายตั้มเองไงคะแล้วคนที่นั่งแถลงเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าเป็นทนายความนั่นก็คือทนายตั้มก็คือในแค่อีกฝั่งเดียวนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้ได้ชี้แจงเท่าๆกันใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยทนายตั้มเขาออกมาแถลงเราก็เสนอในฝั่งของทนายตั้มก่อนแล้วทนายตั้มเนี่ยเขากล่าวพาดพิงแบบนี้นะ เราไม่ได้แบบเขียนข่าวขึ้นมาเองนะคะแล้วก็อย่างที่ได้ยินว่าเขาพูดถึงยศไหนตำแหน่งไหนเพราะเนี่ยเป็นการเปิดโปง18ธุรกิจส่วยหรือว่าเป็นเส้นเงินของแบบบิ๊กตำรวจบิ๊กที่ว่าบิ๊กอ่ะท่านผู้ชม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงข่าวของในวงการสีกากีด้วยสิแล้วแต่ละภาพเดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะคะอย่างเช่นที่เป็นกราฟิกที่ทนายตั้มขึ้นมาเป็นรูปการ์ตูน3คนน่ะที่มาจากแผนผังอะค่ะนะคะ คือต้องไปคือทนายตั้มเนี่ยเขาก็เอามาแถลงด้วยนะพร้อมกับภาพสลิปโอนเงินอะไรต่างๆแล้วมันจะมีภาพที่เป็นการ์ตูน3คนนะคะทีมงาน นะคะแต่ว่าอันนั้นเราอาจจะต้องขออนุญาตท่านผู้ชมว่า ตัดชื่อไว้อะค่ะตัดชื่อออกอะนะคะ นี่นะคะเขาก็มาใน เอามาให้นักข่าวดูนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่นสลิปโอนเงินอะไรต่างๆอะนะคะ คือหลักฐานของทนายตั้มเอาจริงก็เยอะนะที่เขารวบรวมมา เรียกว่ามาแบบหลายภาพแล้วก็มีทั้งภาพกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆด้วยนะคะที่ส่งให้กับนักข่าว ทีนี้ทนายตั้มเนี่ยอย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้เขาต่อสายไปถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็นัดหมายเพื่อนำเอกสารต่างๆไปยื่นเพื่อให้มีการตรวจสอบในวันที่ 28 มีนาคม 11 โมงนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยพูดถึง 18 ธุรกิจส่วยที่เป็นภาพของชื่อของหลายๆธุรกิจนะคะ ที่พูดถึงว่าทำอะไรบ้างมีธุรกิจต่างๆที่มีการเก็บยอดตั๋วส่งหน่วยงานต่างๆอาทิเว็บพนันบ่อนการพนันเงินกู้ไทยแขกหวยใต้ดิน แล้วก็สถานบันเทิงสถานบริการต่างๆผับร้านนวดแฝงขายบริการ แล้วก็มีทั้งอาบอบนวด แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยทั้งร้านเหล้าที่มี PR บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่หนีภาษีนะคะก็จะมีการเก็บเป็นรายเดือนค่าตั๋วก็จะขึ้นอยู่กับความสำคัญของหน่วยซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีทีมที่ดูแลนะคะซึ่งหัวหน้าทีมก็จะมีทั้งที่เป็นนายตำรวจแล้วก็บุคคลที่ไม่ใช่ตำรวจด้วยแล้วก็จะมีการส่งยอดทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนคือฟังอย่างเงี้ยเราอาจจะงงๆแหละท่านผู้ชมด้วยความที่เราเป็นคนนอกนะคะเราก็มองในฐานะประชาชนแล้วนี่ก็คือในมุมของทนายตั้มตอนแรกเนี่ยเขาโพสต์เป็นภาพ เงินออกมาก่อนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเพจก็เหมือนปิวไปนะคะพอปิวไปนี่โผล่มาอีกทีอุ้ยแถลงเรื่องใหญ่เลยนะคะแต่ว่าเราอาจจะเอ่ยชื่อทั้งหมดไม่ได้นะคะด้วยความที่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเพราะนี่เป็นเรียกว่าทนายตั้มเนี่ยได้กล่าวถึงแล้วก็ได้พาดพิงไปถึงชื่อนี้ตำแหน่งนี้นะคะนี่อย่างภาพกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยเขารวบรวมมาเอาจริงข้อมูลต่างๆประมาณนี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ นะคะ เอามาให้นักข่าวได้ดูนักข่าวก็พยายามถามตอนแรกเขาก็ยังไม่เปิดชื่อไม่เปิดอะไรหรอกแต่ทนายตั้มก็พอถามไปเรื่อยๆนะแต่ทีนี้เขาก็นัดแล้วใช่ไหมนัดกับทางท่านจรูญเกียรติแล้วนะคะนัดต่อหน้านักข่าวด้วย ว่าเดี๋ยวพฤหัสนี้วันที่ 28 นะคะเดี๋ยวจะไป เรียกว่าไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบแล้วทนายตั้มพูดแล้วนะเอกสารหลักฐานขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โหยื่นไปขนาดนี้แล้วก็ยัง จะว่ายังไงอ่ะยังคลี่คลายไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าก็เรียกว่าใช้คำว่าเปิดผังเส้นทางเงินโยงบิ๊กตำรวจเลยนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ